ประเทศไทยจะไม่ต้องทำหรือไม่อาจารย์อยากจะถามคำนี้ต่างหาก เราขายอะไรกัน ประเทศชาติเราอยู่ได้ยาวนานมา700กว่าปีในความเป็นไทยสุโขทัยมาเนี่ยเราแน่นอนเราเคยมีบ่อนมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาและผู้ปกครองแผ่นดินกษัตริย์ทั้งหลายท่านก็พยายามปรามพยายามป้องพยายามแก้กันสุดท้ายร.5ท่านสั่งยกเลิก พอปล่อยขึ้นมาปั๊บนครศรีธรรมราชชุมพรส่งสถิติขึ้นมาคืออาชญากรรมมากเพราะปล่อยปรากฏว่าหลังจากที่ควบคุมบ่อนได้อาชญากรรมมันลดลงทันทีสิ่งนี้มันไม่ควรเอามาเปิดโอกาสเสรีให้กับสังคม ของคนไทยเราเพราะคนไทยเรานี่มีนิสัยเพลิดเพลินยินดี มีความชอบเล่นชอบมีความสุขตามสไตล์อยู่แล้วมันยิ่งปล่อยยิ่งไปกันใหญ่ มันเล่นกันว่าเอ๊ะทำไมเขามันเล่นอยู่แล้วนั่นแหละ เพราะเล่นอยู่แล้วยังไม่ควรที่จะเปิดเพราะถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยแย่มันเราจะไม่สามารถมาแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดแต่เราก็ตีกรอบ กษัตริย์คือร.5เนี่ยท่านมองเห็นปัญหาอย่างรอบด้านท่านจึงต้องยุติโดยธรรมแม้จะมีประโยชน์มากตั้ง600,000ตั้งกี่แสนบาทในแต่ต่อปี มีภาษีข้าวคลังหลวงมากมายแต่ท่านทิ้งสิ่งนั้นไปนี่คือพระราชาผู้ปกครองเป็นโดยธรรมที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการปกครองแผ่นดินทั้งหลายเขาไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ แต่คำนึงถึงความสุขความสงบของประเทศชาติต่างหาก